หนาวมาก หิมะ หิมะ เธอทำไมมันมืดจัง หนาวมาก เดินมา ดูต้นไม้เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ หนาว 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 หนาวมาก ไม่มีใครเดินอยู่ที่ถนนเลย มีเราสองคน ฮะ ข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ มาเต็มเลย นั่งย่างอะไรกัน โอ้หมาเธอ โห เขาทำไฟสวยดีเนาะ
กินไก่มาล่า
กินเหรอ
หมดปลาหมึก
นี่ไงปลาหมึกย่าง
อืม
นี่
อะไรเนี่ยสวยจังเลยมองดูสิ แล้ว
โรงแรมเปล่า เย็นเจี๊ยบเลย
มีหิมะแข็งเนี่ย
ฮะ ต้นไม้ก็หิมะเกาะนะใช่ปะ
อืม
เห็นมินิมาร์ทกินอะไรปะ
อยู่อ่ะ
ไม่หิวอิ่ม กินมาเยอะเลยเมื่อกี้ ฮะ สวยมากเลย